สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการพาเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูสไตล์ง่ายๆกันนะคะมีไส้กรอกชีสแล้วก็ นักเก็ตนะนี่นักเก็ต เราจะเอาไปอบหม้อลมร้อน ก่อนที่จะอบต้องหั่นไส้กรอกก่อนนะฉีกมา กรรไกรก็ได้วะ นี่ไส้กรอก โป๊กเลย เขียงมา หั่นไส้กรอก เราก็จะหั่นอย่างนี้ ไม่รู้นะ นี่ หั่นแบบหั่นแบบเฉียงเงี้ย เนี่ยไม่รู้ มันได้เหมือนกันแหละ ไหวหั่นแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำดีกว่า แช่น้ำไป ไม่ไหวหั่น มันแข็งเกิน ระหว่างรอเราก็มาทำนักเก็ตรอ เพราะว่านักเก็ตจะสุกยากกว่าไส้กรอก ไส้กรอกมันจะสุกง่าย เรามาทำนักเก็ตรอกัน มา อย่างแรกเราก็ใช้หม้ออบ หม้ออบลมร้อน เปิดสวิตช์ก่อน เฮ้ย นั่นนั่นหม้อหุงข้าว นี่นี่ ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ เราก็ใส่ลงไปเลย โอ้ สิบห้านาที ใส่ไป ไม่เข้า อ่า เข้าละ แล้วก็กด สิบห้านาที สิบห้านาที ความร้อนปรับหน่อย ความร้อนปรับประมาณ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็รอ ไปดูไส้กรอกกัน ไส้กรอกเราตอนนี้แช่น้ำอยู่ ยังไม่ได้น่าจะอีกนานอะ ตอนนี้ก็ใส่ไส้กรอกลงไปแล้วนะ ก็รออีกประมาณสิบสองนาที แล้วเจอกัน นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปกินกัน เรามากินนักเก็ตชีสกับไส้กรอกชีสนั่นนี่ มาเรามากินกันเลยนะ เริ่มที่นักเก็ตก่อนนี่ มีชีสด้วยเห็นไหม จุ่มไหม หืม ร้อน <laughs> ดู ดูชีส นี่ อืม อร่อย อ๋อร้อน ร้อนมือ นี่ไส้กรอก อันนี้นานไปมันก็เลยแบบแตก โอ้นาน อืม อืม ยังมีชีสอยู่ ไปได้ อืม อืม โอ้ร้อนมือมาก ร้อนมือสุดๆอืม อร่อย อร่อยเลย อืม อืม อยากให้ดูเนี่ย สีน่ากินมาก อืม นี่อันนี้ลูกชีสอือหือ เยอะมาก ชีสเยอะมาก อืม เยอะสุด อืม อืม เห็นไหมอืม มันแบบ สวยมาก อืมนี่ชีส ชีสแบบเน้น เน้นเน้นอืม ไส้แบบเยิ้ม อืม อืม อร่อย อืม แสงมันบังนะเนี่ย ชีสแบบ เยิ้มมากเลยข้างใน ข้างในนี่ ชีสเยิ้ม อืม หนังกรอบมาก อืม โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ